สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันขอเรียนชี้แจงเพิ่มเติมถึงสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้ว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการยกระดับการชุมนุม ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบและรัฐบาลก็เคารพต่อเสรีภาพและการแสดงออกในการชุมนุมของทุกกลุ่ม ที่มีความหลากหลายแต่ก็ไม่ละเลยที่จะบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของประเทศ เพื่อคุ้มครองความสะดวกและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ในการใช้ที่สาธารณะตลอดจนการติดต่อราชการ แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ในวันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมได้กระจายการชุมนุมโดยใช้กำลังคนกดดันปิดล้อมสถานที่ราชการเช่น กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ กระทรวงการต่างประเทศและกรมประชาสัมพันธ์ โดยใช้กำลังบุกทำลายประตูรั้วเข้าไปในสถานที่ราชการ มีการตัดกระแสไฟฟ้า และน้ำประปาเพื่อมิให้ปฏิบัติราชการได้ ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในวงกว้างและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนและสถานที่ราชการในการให้บริการกับประชาชน รัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาไว้ซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะการรักษาทรัพย์สินของราชการ การดำรงชีวิตในการโดยปกติสุข รวมทั้งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ความสงบเรียบร้อยและประโยชน์ส่วนรวมทำให้รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวด ที่จะมีการบังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2551 ในเขตพื้นที่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลี จังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้ว แม้รัฐบาลจะได้บังคับใช้กฎหมายดังกล่าวแต่ดิฉันขอยืนยันว่ารัฐบาล จะไม่ใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาด โดยจะดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลในการบังคับใช้กฎหมาย และขอให้เจ้าหน้าที่รัฐ ปฏิบัติราชการ ทุกฝ่าย ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติราชการทุกฝ่าย ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ เพื่ออำนวยความสะดวกและให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง และขอให้กำลังใจในการปฏิบัติราชการต่างๆให้บรรลุล่วงด้วยดี ขอให้พี่น้องประชาชน อย่าให้การสนับสนุนการชุมนุมที่ฝ่าฝืนกฎหมาย และอย่าหลงเชื่อข่าวลือต่างๆ โดยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการเพื่อรักษากฎหมาย ให้สถานการณ์ต่างๆกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว และขอเรียกร้องให้ฝ่ายที่เห็นต่าง ใช้กระบวนการของรัฐสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งถือเป็นนกลไกภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพหลักนิติรัฐ ทั้งนี้รัฐบาลยังคงยืนยันเจตนารมณ์ในการหารือและรับฟังความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ของทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดความสงบสุขสมานฉันท์ของคนในชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ